กราบสวัสดีเพื่อนๆสายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับวันนี้พ่อพราหมณ์มีพระเครื่องนะฮะที่จะมาแนะนำนะฮะเป็นพระเครื่องเก็บตก เป็นเนื้อพิเศษนะฮะซึ่งทุกคนก็อยากจะได้เป็นเจ้าของนะฮะเนื้อนี้นะฮะก็เป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะหายากนะฮะนั่นก็คือสมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะ สมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหล เนื้อนี้เนี่ย เป็นเนื้อที่ทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะฮะท่านได้จัดทำแล้วก็จัดสร้างขึ้นมานะฮะนั่นก็คือเนื้อเดิมเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงแต่ว่ามีการเอาไปชุบบ่อแร่เหล็กไหลนะฮะขั้นต่ำก็สองบ่อ นะเนื้อก็เลยติดแร่เหล็กไหลกลายเป็นสนิมเขียวขึ้นมานะฮะก็คือกลายเป็นองค์เขียวๆขึ้นมานะฮะท่านเรียกว่าสนิมเขียวกลายเป็นองค์เขียวๆขึ้นมาติดที่ทองแดงแล้วก็เลยเรียกว่าเนื้อเขียวเหล็กไหล นะฮะเนื้อเขียวเหล็กไหลนี้นะปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับพอดีพ่อพาไปขอบูชามาจากแอดมินที่ท่านอยู่ใกล้ชิดกับเว็บวัดท่าขนุนนะฮะต่อมาอีกทีหนึ่งเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะฮะสมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวงการ อาราธนาสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธาภิเษกนะฮะปกตินี้เวลาพุทธาภิเษกที่องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์นะฮะพรหมเทพเทวดาจะเสด็จมา แต่ว่าสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์รุ่นนี้นะฮะเป็นงานเข้ากรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะตอนที่ไปพุทธาภิเษกเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีพระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ใดเสด็จนะฮะก็ต้องไปอาราธนาองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมมาพุทธาภิเษกให้แต่เพียงองค์เดียวเพราะเป็นพระนามของสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ รุ่นนี้สมเด็จพระองค์ปฐม ท่านพุทธาภิเษกให้เนี่ยนะฮะตลอดทั้งสามวันนะฮะนั่นก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ท่านประจุพลังแห่งพุทธานุภาพขององค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะท่านเรียกว่าถ้าพูดภาษาบ้านเราก็คือมีเท่าไหร่เนี่ยท่านใส่ให้เต็มแม็กนะฮะประจุพลังอยู่ในองค์พระรุ่นนี้ก็คือรุ่นสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นี่นะฮะ วันที่พุทธาภิเษกเนี่ยพระพุทธองค์ได้ เมตตานะฮะ เมตตา สงเคราะห์ให้เนี่ยอย่างเต็มกำลังนะฮะแล้วพระพุทธองค์ก็บอกว่าบอกพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กบอกว่าท่านทำให้อย่างเต็มที่แล้ว ทำให้อย่างที่สุดแล้ว ในทุกๆเรื่องราวนะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอมาแล้วก็ทุกเรื่องราวแห่งยุคแห่งสมัยนะฮะท่านให้พรไว้สามเรื่องนะฮะหนึ่งก็คือ พระของพระพุทธองค์ท่านเนี่ยสามารถที่จะป้องกันนะฮะสงครามรังสีนิวเคลียร์ได้ นะฮะสองก็คือป้องกันโรคระบาดและปลอดโรคนะฮะสามก็คือมีมหาลาภมากนะฮะนี่นะฮะเป็นมหาลาภมากนะครับ แต่จริงๆแล้วพุทธคุณครบเครื่องทุกด้านอย่างเอกอุนะฮะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์นะป้องกันภัยนะจากคุณไสยคุณผีคุณคนเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์นะคุณสาปคุณแช่งคุณด่าต่างๆนานาด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธานุภาพนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่ยังไม่มีสมเด็จพ่อปฐมยิ้มรับทรัพย์รุ่น รุ่นเนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะ พิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์เล็กนี่ฮะทั้งหมดพ่อพราหมณ์ มีเหลืออยู่สิบองค์นะฮะถ้าท่านใดสนใจอยากจะร่วมบุญ อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบุญกับพ่อพราหมณ์ร่วมบุญกับกองบุญวัตถุมงคลนะฮะพ่อพราหมณ์ที่ครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์เราได้ทำทุกวันก็ add ไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ ดี เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D เมธแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมสมเด็จพ่อองค์ปฐม รุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลนะฮะพระครูดรวิลาการจนธรรมวัดท่าขนุนนะครับผมสวัสดีครับ